จากคนที่เคยแพ้ หมดกำลังใจมาก็หลายครั้ง แต่วันนี้เทนนิสมาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะกำลังใจ จากคนไทยทุกคนที่เชียร์เรา จากโค้ชและกำลังใจสำคัญจากคุณพ่อ โดยเฉพาะเวลาซ้อม เวลาแข่ง คุณพ่อจะคอยถามเสมอ เหนื่อยไหม หิวหรือยัง อยากกินอะไร เทนนิสคิดว่าอาหารเป็นตัวแทนของความรักความใส่ใจที่เป็นกำลังใจให้กับเรา ให้นักกีฬา ก็ต้องขอขอบคุณทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ CPF CPO ด้วยค่ะ เรื่องของอาหารช่วยให้เราได้มีกำลังใจ ยิ่งเวลาไปแข่งที่ต่างประเทศ การได้กินอาหารไทยที่ชอบ มันเหมือนเราได้รับพลังทำให้เรามีแรงฮึดสู้ต่อ SEA Games ครั้งนี้ก็อยากให้นักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนได้รับพลังมีกำลังใจเหมือนกับเทนนิส และวันนี้ไม่ว่าทุกคนกำลังสู้กับอะไรอยู่ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คนไทยทุกคนค่ะ